ยายตัวร้ายอย่างสาวอีเกิลหรือว่าสาวสายแบ๊วสุดน่ารัก ดูเหมือนว่าพวกเธอจะเป็นพี่น้องกันนะ แต่พวกเธอช่างแตกต่างกันสุดๆเลย สไตล์และวิธีการแต่งตัวของพวกเธอเนี่ยช่างตรงกันข้ามสุดๆ แต่แอบบี้และเจนมีความชอบที่เหมือนกัน นั่นก็คือการเล่นเกม แพ้แล้วอย่าร้องไห้ก็แล้วกัน น้ำตานองแน่นอน อย่ามาดูถูกฉันไปหน่อยเลยนะพี่สาว ใครจะชนะเกมนี้กันนะ ใช่ ฉันชนะแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเกมมันจะเพิ่งเริ่มขึ้น บางครั้งการอยู่ในโลกแห่งเกมมันก็ทำให้คุณลืมไปเลยว่าคุณทำอะไรอยู่ในโลกความเป็นจริงแบบนี้ เอาอีกแล้วเหรอ รอบนี้ฉันนำอยู่ ฉันต้องชนะอีกแน่นอนยายแบวนั่นก็แค่โชคดีละจ้า ฉันจะต้องชนะเธอแน่นอน ทำไมขนมมันหกเต็มไปหมดแบบนี้ล่ะ แม่ต้องขอยึดจอยเกมของหนูไปแล้วละจ้ะ วันนี้ห้ามเล่นเกมกันแล้วนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย กลับห้องกันไปเลย ทำไมพวกเธอทำแบบนี้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันก็แค่เกมเด็กเล่นไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เด็กๆก็ไม่ได้อยู่ในห้องนี้แล้วแหละ งั้นพวกเราจะทำอะไรกันดีนะ ก็ได้ งั้นเรามาทำกันเลยดีกว่า เราแค่ต้องเงียบๆสักหน่อย จำวันนั้นตอนที่เราเจอกันที่ตู้เล่นเกมพิกแมนได้ไหมจ๊ะ จำได้อยู่แล้วล่ะ วันนั้นฉันชนะเธอนะ แต่วันนี้ฉันเล่นเก่งกว่านายเยอะ งั้ม อิวนั่นมันกินได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยแหวะเธอกินน้ำตาลเข้าไปอย่างนั้นได้ยังไงอะนี่หรอกที่เขาเรียกว่าของอร่อย ตอนที่กำลังเลือก character ในเกมกันอยู่ สาวๆก็พยายามแต่งตัวตามสไตล์ของเธอ ชุดนี้น่ารักมากเลยอะ ชุดนี้เขาดูดีมากเลยนะ เออ เขาต้องดูโหดๆขึ้นสักหน่อย แบบนี้ไง ดีขึ้นเยอะเลย เขาไม่ชอบสไตล์แบบนั้นหรอก ไม่เห็นจะเหมาะกับเขาเลย ฉันชอบแบบนี้มากกว่า แต่ฉันไม่ชอบนี่นา สไตล์นี้มันแปลกจริงๆเลยนะ ตอนนี้เขาหล่อสุดๆเลย ฉันว่าเขาขาดไปอย่างหนึ่งนะ อะไรอ่ะ งั้นฉันต้องใส่ให้เขาเพิ่มบ้างแล้ว ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะ เขาหน้าตาเหมือนยูนิคอร์นเลยอ่ะ แล้วเขาจะไปโดยที่ไม่มีพลาสเตอร์แปะจมูกได้ยังไงล่ะ <laughs> ทำไมพนักงานทำความสะอาดของเรามาอยู่ที่นี่ แล้วไม่ทำงานล่ะ สาวๆเรียกให้ผมมาช่วยนะครับ ฉันเป็นคนจ่ายเงินเดือนให้นายนะ ไม่ใช่เด็กๆพวกนี้ ไปทำงานเดี๋ยวนี้เลย แต่ไม่ใช่ความผิดผมนะครับ คราวหลังพวกเธออย่าไปกวนจาขอบเขาอีกล่ะ ไปทำการบ้านกันได้แล้ว ไม่งั้นพวกเธอโดนแน่ ฉันมาทำงานสายเพราะพวกเธอเลยเนี่ย มีใครกำลัง stream อยู่นะ คืนนี้ฉันจะมาไต่อันดับในเกมออนไลน์สุดโปรดของฉัน นั่นมันตัวการแล้วก็น้องสาวของเธอคนที่ทำให้คุณคาร์เตอร์โกรธนี่นะ ตอนนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนเป็นชุดสไตล์ผม และกลับไปเอาคืนพวกเธอด้วยอาวุธที่พวกเธอให้มาได้แล้วล่ะ แต่ต้องขอบคุณพวกเธอนะที่ให้ความสามารถแบบนี้กับผมนะ่ะ ทำไมด่านนี้มันยากจังเลยนะ แบบนี้ใครจะไปผ่านกันเล่า เกิดอะไรขึ้นหรอ ฉันไม่ผ่านด่านนี้สักทีอะโอ้ก็แน่นอนละสิ คีย์บอร์ดเธอมันไม่ดีไง ไม่ดียังไงหรอ มันมาจากจิตวิญญาณของฉันเลยนะ เธอก็ลองไปเล่นของฉันสิ เธอจะได้รู้ว่ามันแตกต่างกันแค่ไหน ฉันไม่อยากจะไปห้องสีชมพูแบบนั้นหรอก ไหนลองหน่อยสิ แต่ดูเหมือนว่าความต้องการเล่นเกมของแอบบี้จะทำให้เธอลืมเรื่องพวกนั้นไปหมดเลยล่ะ แบบนี้เล่นง่ายกว่าเยอะจริงๆด้วยอะ โดยเฉพาะตอนที่เจนใช้มัชเมลโล่มาเป็นคีย์บอร์ดน่ะ oops ปุ่มหลุดหมดเลยอะ นี่มันตลกจัง เจนน่าจะตกแต่งคีย์บอร์ดให้มันดูน่ากินน้อยกว่านี้หน่อยนะ แล้วเธอเล่นเป็นยังไงบ้างอะ ทุกอย่างเยี่ยมเลยล่ะ โอ้ไม่นะ ทำไมเธอกินปุ่มของฉันไปหมดเลยอะ เธอทำแบบนี้ได้ไง อันนี้ไม่ต้องสั่งทำเลยนะ อีสปอร์ตเนี่ยมันหวานเจี๊ยบมากเลยล่ะ ดูสิ ฉันทำแบบนี้ได้ด้วยนะ ฉันก็ทำได้เหมือนกันแหละ อ้าว โอ้ไม่นะ งั้นลืมไปเถอะ สาวอีเกิลชอบที่จะฝันถึงเรื่องที่เธอหลงไหล โอ้ฉันอยู่ไหนกันเนี่ย นั่นมันสุดหล่ออีริกนี่นา ถึงแม้ว่าหัวใจของสาวคนนี้จะเต็มไปด้วยหนามแหลมคม แต่ดูเหมือนว่าเธอก็จะตกหลุมรักพ่อหนุ่มอีบอยคนนี้เหมือนกันนะ เฮ้ย ว่าไงครับ กุหลาบของผม เขาเดินมาทางนี้ด้วยอะโชคดีนะเนี่ยที่ตอนเช้าฉันไม่ได้กินกระเทียมอะอะไรนะ สวัสดีครับสุดสวย คืนนี้เราไปกินโกโก้กับมัชเมลโล่กันไหมจ๊ะ งั้นเดี๋ยวผมทำคุกกี้ให้คุณเอง นี่มันฝันร้ายอะไรกันเนี่ย ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ คุกกี้อะไรกันเล่าอ้ายฝากไว้ก่อนเถอะเจน ยายแบลนี่ไปกวนฉันในฝันได้ยังไงนะ แอบบี้ไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่นอน เธอก็สมควรโดนแล้วล่ะ นี่มันน่าเบื่อจังเลยอะว่าแต่อะไรอยู่บนจมูกของเธออะ <laughs> มันตลกมากเลยอะทำไมพวกเขาหัวเราะฉันใหญ่เลยอะขี้แพ้เหรอ เออนี่มันน่าอายจังเลย คุณเลือกถูกแล้วล่ะที่มาดูการ stream ของฉัน มินเนี่ยนตัวน้อยของฉัน ขอบคุณที่บริจาคให้ฉันนะคะ ที่รักของฉัน ฉันรักพวกคุณมากเลย ตอนนี้มีสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่ชื่อ Catty Girl เธอเข้ามาขวางทางฉันน่ะ พวกคุณช่วยไปถล่มคอมเมนต์ใส่เธอกันหน่อยนะ วันนี้ฉันจะมารีวิวเกมที่ชื่อ Puppy Farm ให้ทุกคนดูเอง โอ้ทำไมมีแต่คอมเมนต์แบบเนี้ย แอบบี้นั่นเธอทำเหรอ ฮ่าเธอก็สมควรโดนแล้วล่ะ อ้าว คนดูของฉันไปไหนหมดแล้วอะ ตอนนี้ทุกคนไปดูช่องของน้องสาวของฉันกันหมดแล้วเหรอเนี่ยใจเย็นๆกันก่อนนะคะ ว้าว นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มีคนมาดูฉันเยอะขนาดเนี้ย ตอนนี้ไม่มีใครดูฉันแล้วอะโอ้มีคนนึงเหรอ เอาขยะไปทิ้งเลยนะ แต่แม่คะ แหมงั้นก็ขอบคุณที่ช่วยนะจ๊ะพี่สาว อย่าลืมกด subscribe กันนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันภูมิใจมากเลย ฉันอยากได้รางวัลนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ นั่นมันไม่แฟร์เลย พื้นที่การเล่นเกมของสาวสายแบ๊วเนี่ยมีแต่สีชมพูเต็มไปหมด มีของน่ารักน่ารักเพียบเลยล่ะ ในตู้เสื้อผ้าของเธอยังมียูนิคอร์นอยู่เลยนะ ส่วนห้องของสาวอีเกิลนั้นแตกต่างกับเธอสุดๆ เท่ๆแบบนี้เจ๋งกว่ายูนิคอร์นเยอะเลยล่ะ เธอมีเพื่อนเป็นคุณผีด้วยนะ นี่นายโยริก เรามาแต่งตัวกันดีกว่า สีดำนี่แหละเหมาะกับนายมากเลยนะ งั้นเรามาเริ่ม stream กันได้เลย สมูทตี้ของฉันพร้อมแล้ว ไมโครโฟนก็เปิดแล้วด้วย คุณมินนี่นั่งตรงนี้นะ พวกเราพร้อมกันแล้วล่ะ ฉันจะเป็นพระอาทิตย์ตอนเช้าของคุณเอง นี่หรอกที่เขาเรียกว่าดนตรี แอบบี้เล่นเสียงดังจนทำให้ทุกคนได้ยินกันหมดเลย แม้กระทั่งคุณโยริกก็ตาม หูของฉัน แอบบี้ เธอช่วยเบาๆหน่อยได้ไหมน่ะ ฉันกำลัง stream อยู่นะ ลาลาลา เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ร็อกไม่มีวันตาย นี่แหละคือของโปรดของฉันเลย นี่เธอชอบเคสใหม่ของฉันไหมนี่เธอเป็นเด็ก5 ขวบหรือไง เคสโทรศัพท์ของฉันเจ๋งกว่าเยอะเลย ไม่เห็นจะเหมือนของฉันเลย ไม่เห็นน่ารักตรงไหน ของเธอดูเหมือนขนมสายไหมเลยอะ ว้าวดูเหมือนว่าวันนี้ฉันจะได้โทรศัพท์ใหม่แล้วล่ะ ว้าว เคสโทรศัพท์อันนี้นุ่มมากเลย มันรู้สึกดีมากเลยนะ งั้นฉันเอาอันนี้ด้วยดีกว่า ว้าว เห็นไหมล่ะเขาเลือกของฉัน แปลว่าของฉันเจ๋งกว่า เขามันก็แค่เด็กขี้แย เป็นไงบ้างจ๊ะพี่สาว มันก็ดีอยู่นะ เรามานั่งกันดีกว่า มาคุยกันเถอะ มันสบายมากเลยนะ เธอรู้เลยไหม ฉันว่าคราวหน้าก็แล้วกัน ไม่มีอะไรจะอร่อยไปกว่ามาร์ชเมลโล่แล้วล่ะ ขาดไปแค่อย่างเดียวก็คือโกโก้ โอ้แม่เจ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันกลัวมากเลย ไม่ต้องตกใจไปหรอกนะ นี่ไม่ใช่แผ่นดินไหวหรอก ดูเหมือนว่าแอบบี้กำลังฝึกเกมเต้นแบบนี้อยู่ เกมเมอร์ตัวจริงมุ่งมั่นที่จะเอาชนะทุกเกมนั่นแหละ เฮ้ยออกกำลังกายแบบนี้ดีมากเลยนะ ใครเขาบอกกันเหรอว่า e-sport ไม่ใช่กีฬาน่ะ โอ้ไม่นะ เขาชนะฉันอีกแล้วอะนี่เกมของเธอเป็นไงบ้างเหรอ ฉันว่าเธอเล่นไม่เป็นต่างหากแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ฉันแพ้ให้กับคนชื่อห่วยๆแบบนั้นน่ะเหรอ พี่สาวจ๊ะใจเย็นก่อนนะ หายใจลึกๆก่อน นี่ไอคนนี้เขาก็ชนะฉันเหมือนกัน งั้นเรามาจัดการเขากันเลยดีกว่า ไว้เจอกันนะ เจ้าตัวดี ผมสอนบทเรียนให้พวกเธอแล้วล่ะ อีกสักพักพิซซ่าก็คงจะมาส่งแล้วมั้ง โอ้ แหมว่าไงล่ะจ๊ะเจ้าตัวดี นายเป็นเหตุผลให้พวกเราแพ้เกมนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ฉันคนเดียวหรอกนะ แล้วนายจะเสียใจ โอ้โอ เอานี่ไปเลย เออ ไม่เห็นจะตลกตรงไหนเลยอะ วันนี้ฉันจะมา stream พร้อมกับ Catty Girl น้องสาวของฉันเอง สวัสดีจ้ะทุกคน เออใช่แล้ว เจน พวกเราชนะแล้วล่ะ ว้าว ขอบคุณนะคะ เป็นเกียรติมากเลยที่พวกเราได้เป็นคู่หูแห่งปี ฉันดีใจจังเลยที่ได้เธอมาร่วมทีมอ่ะ ฉันก็เหมือนกัน อย่าลืมกด subscribe กันนะ สุดท้ายลูกๆของพวกเราก็รักกันสักที พวกเรามาเจอกันหน่อยไหมล่ะ พร้อมยัง เนี่ยมันต้องร้อนแรงมากแน่นอน คุณชอบสาวแบบไหนมากกว่ากันหรอ ระหว่างสาว e-girl หรือว่าสาวสายแบ๊ว บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน